สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มาอยู่ในรถ Toyota Prado ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เป็น Prado ตัว หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ผมรีวิวมาแล้วจริงๆ สอง สองคลิปนะครับ ซึ่งแต่ละคลิปน่ะรถเป็นรถสเปคเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยเป็น Toyota Prado เครื่องดีเซล เป็นเครื่องรหัสเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะครับ เป็นเครื่องดีเซลที่เขาเรียกว่าได้รับความนิยมของ Toyota มากนะครับ เป็นเครื่องที่ใส่อยู่ใน เอ่อ Vigo หรือ Fortuner เมื่อก่อนนะครับ ซึ่งใช้มานานมากอยู่แล้ว คือไม่ต้องพูดถึงว่า เอ่อ เขาบอกว่ามันทนนะครับ ไม่งั้นใช้ไม่ได้มานานขนาดนี้ แต่วันนี้ที่ผมอยากมารีวิวก็คือเราไม่เคยมารีวิวในการขับเคลื่อนและการใช้งานนะครับ แล้วก็มีคนถามว่าแล้วมามาใช้ได้ทุกวันได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ จริงๆ Toyota Prado เนี่ย อย่างที่ผมบอกเนาะ Toyota เป็นรถแบรนด์ที่ segment ใหญ่และเยอะมากนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอส ยู วี นะครับ ที่เป็น เอส ยู วี ขับสี่สำหรับขาลุยนะครับ โดยเฉพาะสาย โฟร์ wheel เนี่ย จริงๆ ทุกคนถ้าพูดถึง Toyota เนี่ย เขาขึ้นชื่อมากก็คือ Toyota Land Cruiser นะครับ คือตัวท็อปสุด ซึ่งแพงมาก ถ้ามาประเทศไทยเนี่ย ไม่ต้องดูแล้ว ไม่ต้องสืบเลยนะครับ ใครซื้อ Land Cruiser เนี่ย คือไม่ต้องซีเรียสเรื่องเรื่องเงินจริงๆ นะครับ เพราะเป็น Toyota ที่แพงแพงที่สุดแล้ว แต่ Toyota Prado เนี่ย มีกลิ่นอายของ ผมผมต้องบอกมีกลิ่นอายของ Land Cruiser นะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ออปชั่นทุกอย่างที่อยู่ในนี้เนี่ย ใช้ได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นอย่างแรกที่ผมอยากจะรีวิวให้ดูคือ แล้วมันใช้ขับได้จริงหรือเปล่า ใช้ทุกวันได้ไหม ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆขับได้ทุกวันเนาะ เพราะหนึ่งคือเป็นรถยกสูงนะครับ ที่เป็น เอส ยู วี ที่อเนกประสงค์มากนะครับ อเนกประสงค์คือจริงๆเอามาใช้ขับทุกวันเนี่ย ก็ผมว่าก็โอเคนะ เนี่ยผมก็ใช้ขับอยู่แล้วนะครับ สองคือแข็งหรือเปล่า ผมว่าไม่ได้แข็งมากนะครับ ถ้าเทียบเท่ากับรถที่เป็นพื้นฐาน พี พี วี เนี่ย ผมว่าใช้งานได้แต่ออปชันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่าออปชันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรีวิวกันอีกทีครับ มาดู Toyota Prado เครื่องดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เนาะต้องบอกงี้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ยเอ่อเครื่อง สองพัน ตั้งแต่ประมาณ สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นไปจริงๆกับ สองพันสิบสอง เนี่ยตัวที่ผมเคยลงอ่ะจริงๆเป็นรุ่นรายละเอียดคล้ายกันนะครับ แต่ตัวเนี้ยฝาเครื่องอาจจะยังไม่มีที่ครอบเท่านั้นเองนะครับ โอเค ตัวเครื่องเป็นเครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ รหัส หนึ่ง เค ดี ให้แรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้ากับเกียร์ ห้า สปีดนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่เขาเคลมไว้นะครับ ประมาณ เก้าจุดแปด ลิตร แต่ผมขับน้อยกว่านั้นเยอะ เก้าจุดแปด นี่เขาเคลมนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด วิ คือรถแบบนี้ไม่ได้ต้องการทำมาเพื่อความเร็วมากเท่าไหร่หรอกครับ เขาเอาไปลุย ออปชันมันค่อนข้างเยอะนะครับ มาดูข้างนอกเนาะ จริงๆมันเหมือนกับรถคันที่แล้วที่ผมเคยรีวิวนะครับ ปี สองพันสิบสอง เนี่ยเหมือนกันหมดเลย ข้างหน้าเป็นกริลไล่ลงมานะครับ ตัวนี้เป็น สามร้อยหกสิบ ทั้งหมด มีเซ็นเซอร์ มีที่ฉีดน้ำฝนนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าดีนะ ผมว่ารถนะครับขับมาประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าไมล์ไมล์นะครับ โอเคไหมโอเค ตัวนี้นะครับก็เป็นยางโรงงานเหมือนกันนะครับ เป็น Michelin Privacy นะ ตัวสเปค สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ อยากให้ดูเสียงเครื่องก็ไม่ได้ดังมากนะครับ ก็ปกติทั่วไป ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ มีกล้องข้างๆด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น keyless นะครับ คู่หน้านะครับ ตัวนี้จะมีบันไดขึ้นค่อนข้างง่ายนะครับ อ่า เอาไว้ขึ้นลงเนาะ โอเคไหมข้างบนก็จะมีราวหลังคานะครับ โอเค ตัวไฟนะครับ ต่างจากตัว หกสิบ ปี ตัว หกสิบ ปีจะเป็นไฟขาวเนาะ นอกนั้นก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เหมือนที่ผมบอก Prado เนี่ย ส่วนใหญ่คนที่ชอบใช้คืออเนกประสงค์คือมันเปิด เป็นเปิดประตูกับข้าวแบบนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้สามารถนั่งได้ด้วยวางของได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟร้อยโวลต์ได้ แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยสามารถปรับทุกอย่างจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ โอเค สามารถเปิดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเอาของนะครับ ไปไปดูภายในดีกว่าว่าออปชันภายในเยอะขนาดไหน มาดูภายในของตัว Toyota Prado ตัวสีดำตัวนี้นะครับ โอเค นี่คือรีโมทเนาะอ่ากด Start นะครับ ตัวนี้เป็น Push Start อย่างแรกนะครับ ตัวนี้เป็น Easy Entry ก็คือพวงมาลัยนะครับ สามารถเซตเมมได้ สอง ระดับนะครับ พร้อมเบาะ สามารถปรับไฟฟ้าขึ้นลงนะครับ นะ โอเคไหมครับอ่าตรงนี้เป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะสเปคอ่ะ ตัว สามจุดศูนย์ ดีเซลตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ สเปคตัวนี้ท็อปสุดเหมือนกับตัว หกสิบ ปีเลยนะครับ แต่แค่ภายนอกไม่ใช่ตัว หกสิบ ปีเท่านั้นเองนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ดูฝั่งซ้ายแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นโหมดวิทยุตัวนี้นะครับ
ณหภูมิร่างกาย
อ่า โอเค วิทยุตัวนี้เล่นได้ได้เยอะมากนะครับ มีฮาร์ดดิสก์อยู่ในตัวด้วย เดี๋ยวผมไปให้ดูอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวกดนะครับ เป็นตัวกล้อง นะครับ กดทีนึงเนี่ยเราจะดูกล้อง สามร้อยหกสิบ หมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายขวาและข้างหน้าด้วยนะครับ สำหรับคนที่เอาไปลุยเนี่ย ผมว่าคุ้มค่ามากนะครับ อันนี้กล้องมุมซ้ายนะครับ อ่าโอเค เราสามารถเลือกมุมมองได้นะครับ โอเค มุมขวานะครับ อันนี้จะ เป็นการสั่งงานด้วยเสียง
After the beep, say a command.
นะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นรถนำเข้าเนาะ เอ่อ map มันจะทำงาน sync กับ map map มันไม่มี
A M.
สั่งงานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ โอเค
After the beep, say a command.
อ่า cancel ไปก่อน โอเค ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับ option ข้างในนะครับ โอเค อย่างตัวนี้เนาะ Multi Terrain นะครับอย่างนี้ผมใครอยากดูรีวิวละเอียดนะครับ ไปดูรีวิวคลิปเอ่อที่ สอง ได้เลยนะครับ search ในช่องผมก็ได้ว่ารีวิว Toyota Prado เนาะ อันนั้นแบบละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับพื้นผิวนะครับ Multi Terrain เนาะว่าเราจะขับในพื้นผิวแบบไหน นะครับ โอเค อันที่สองนะครับ อันนี้ Park Sensor เนาะ อันนี้คือ เอ เอ เอฟ เอส นะครับ ไฟ เป็นการปรับ ให้โค้งไม่โค้งตามไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เริ่ม เริ่มจากการขับสอง นะครับ สอง เอ็น ดี Start นะครับ โอเค ตัวนี้เนี่ยกระจกไฟฟ้าพับ ปรับ ไฟฟ้าตรงนี้นะครับ Push Start เนาะเดี๋ยวผมให้ดู option ตรงนี้แล้วกัน ตัวนี้ Push Start เนาะ ตัวนี้เนี่ย เป็นที่ปรับกระจกนะครับ มาข้างหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับ นะ อันนี้เป็นการปรับแสงนะครับ อันนี้ปรับที่ฉีดกระจกนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ปรับ ที่กระจก แล้วก็ล็อกนะครับ แล้วก็เซตที่นั่งเนาะ ตัวนี้ที่นั่งจะเป็นไฟฟ้านะครับ ปรับได้หมดเลย นะ โอเค นะครับ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ปรับความสูงต่ำของรถนะครับ ถ้าเราปรับปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถปรับอยู่ตรงหน้าจอได้นะครับอ่านี่ผมปรับ ผมปรับเป็น low แล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะว่าเขาถามว่ารถเนี่ยขับได้ทุกวันหรือเปล่า จริงๆผมว่าขับใช้งานได้นะครับ เนื่องจากว่าเรามีโหมดตรงนี้นะครับ ถ้าต้องการความสนุกก็ใช้โหมดสปอร์ตนะครับ อัตราเร่งก็จะดีนิดนึงนะครับ ถ้าต้องการความสนุกสบายก็ใช้โหมด comfort นะครับ ตัวนี้ตัวปิด traction control เนาะ ตัวนี้ปิดตัวโช้คไฟฟ้าข้างหลังนะครับ ตัวนี้โช้คคู่หลังจะเป็นโช้คถุงลมนะครับ เป็น Airmatic อ่าโอเค ตัวนี้นะครับ เป็นตัว map กลางเนาะอ่าตัวนี้เป็น map และ voice นะครับ Navi เนี่ยเนื่องจากว่าจริงๆ ถ้า Navi มันมีอย่างที่ผมเคยพูดคลิปที่แล้วเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ มันสามารถใส่ voice control แล้วก็เสถียรนะครับ ผมเคยใช้เสถียรมากเลยนะครับ อันนี้เป็น info ต่างๆนะครับ โทรศัพท์นะเป็น touch screen ได้เลยนะครับ ต่อจากตรงนี้ได้ อันนี้เป็น display นะครับ สามารถปรับหน้าจอข้างหลังได้ มีหน้าจอหลังด้วยนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกเป็นตัวท็อปสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น audio อันนี้เห็นแล้วนะครับ เล่นวิทยุ E A M F M C D นะครับนะมีฮาร์ดดิสก์สามารถ rip เพลงได้เล่นบลูทูธนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซตต่างๆเนาะ เซตเกี่ยวกับตัวรถนะครับ เนี่ย มีภาษา โอ้จริงๆเซตได้เยอะมากนะครับ นาฬิกานะครับ เสียงนะครับ map เนาะโทรศัพท์ audio นะครับ ปรับเกี่ยวกับตัวรถนะครับมี maintenance เซตได้ว่ารถจะต้องเข้าไป service เมื่อไหร่ยังไงนะครับ ทุกอย่างเซตได้หมด จริงๆ จริงๆ ยู ไอ เดียวกับ Lexus นะครับ ในปีใกล้ๆกันเนี่ย ถ้าเป็น Lexus ถ้าเป็นจอตัวเต็มนี้ก็ ยู ไอ เดียวกันนะครับ ตัวนี้อ่ะไฟฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ Air นะครับ แยกหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น Air โฟร์ Zone นะครับ ปรับได้ข้างหน้าได้อีกนะครับ อันนี้เป็นปรับข้างหลังได้นะครับ อันนี้เป็น Dual ข้างหน้านะครับ ปรับโซนบนกลางล่างได้นะครับ เอาง่ายๆปรับได้หมดเลยครับ ตัวนี้ปรับอุณหภูมินะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมใช้ auto เนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียง เครื่องเสียงตัวนี้เป็น เจ บี แอล นะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องเสียงที่ติดรถยนต์เนี่ยสำหรับตัวท็อปๆของ Toyota และ Lexus เนี่ย ผมว่าดีมากนะนะครับ โอเค พวกนี้ก็ปรับ option เหมือนข้างบนเนาะ ตัวนี้นะครับ ข้างล่างเป็นตัวปรับการขับเคลื่อนเนาะ อันนี้เป็นเป็นตัวเกียร์นะครับ เรามีตัวนี้เนื่องจากเป็นขับสี่นะครับ มันมีเกียร์ transfer อยู่ข้างหลังด้วย นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับสี่ high ขับสี่ low นะครับ โอเค สำหรับรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวขอดูคลิปที่แล้วแล้วกันเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ โอเคไหมอ่า ตัวนี้จะเป็น เบาะอุ่นนะครับ ซ้ายขวา เนื่องจากว่ารถเป็นรถยุโรปนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเสีย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จเนาะ ที่สำคัญครับ อยากให้ดูอันนี้เหมือนคันที่แล้ว อันนี้คือตู้เย็นนะครับ โอ้โห ผมอยากจะบอกเลยว่า มันไม่ได้เป็นตู้ตู้แบบแค่เป็นพัดลมธรรมดานะ ผมบอกเลยว่าเย็นนะครับ กินให้ดู ไม่รู้จะทำยังไงให้กล้องมันเห็นว่ามันเย็น คือมันเย็นเลยครับ คือเหนื่อยๆครับ เอาไว้ออกคลิปที่สบายมากนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นที่ไว้แว่นนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้เป็น ซันรูฟที่สามารถเปิดปิดได้นะครับ นี่เปิดปิดขึ้นลงได้ เปิดไปข้างหลังข้างหน้าได้นะครับ ผมว่าพอมีซันรูฟเนี่ยมันก็ช่วยได้อย่างหนึ่งคือทำให้รถไม่ ไม่รู้สึกแคบมากนะครับอยากให้ดูเบาะนะครับ เบาะหน้าก็ยังสภาพ ใช้ได้ดีเลย นะครับเดี๋ยวไปดูสภาพข้างหลังกันเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวผมรีวิว คือรถมันเป็นรถยกสูงเนาะวิธีขึ้นนะครับ จริงๆมันก็ ขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ <coughs> มีบันไดเนาะ โอเค อย่างแรกนะครับ ความสะดวกสบาย ผมบอกไปแล้วเนาะว่ารถมันค่อนข้างสูงและใหญ่นะครับ จริงๆผมว่านั่งสบายมากเนาะ ใครบอกว่าใช้ทุกวันไม่ได้ จริงๆผมชอบให้มีคนขับรถแล้วผมนั่งข้างหลังนะครับ จริงๆ Prado เป็น สอง สาม แล้วก็ สอง ข้างหลังนั่งได้อีก สอง แบบสบายนะครับ อย่างแรกที่ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่า ตรงตรงนี้นะครับ เรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จริงๆเรามีรีโมทนะครับ สามารถ ดูหนังดูทุกอย่างจากตรงนี้ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้มานานนะครับ แบตมันหมด เนี่ยเราสามารถเปิดวอลลุ่มจากตรงนี้ได้ นะครับ อ่าเอาง่ายๆคือดูซีดีจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นะโอเค ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเป็น Air โฟร์ Zone นะครับ นะ ข้างหน้าสองข้างหลังก็ปรับอุณหภูมิได้ นะครับ ปรับโซนบน ข้างล่างได้ มีแอร์ที่เท้าด้วยนะครับ ปรับความแรงได้ทั้งหมดนะครับ มีปรับ volume ตรงนี้ได้นะครับ มีใส่หูฟังของตัวเอง แล้วก็ สามารถเอาเครื่องเล่นมาเสียบตรงนี้เพื่อให้ออกจอได้ด้วย เพื่อให้ออกจอนี้ได้นะครับ มีแอร์ส่วนตัว นะครับ โหผมว่าแค่นี้ก็ก็ล้ำมากแล้วนะครับ อ๋อ เนี่ยสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลย อ่า เราสามารถเลือกอย่างนี้ได้เลยครับ นี่ผมเลือกนี้ได้นะ นี่คือฟังเพลงอยู่นะครับ ล้ำมากๆโอเค มาดูที่นั่ง ตรงนี้นะครับก็อยู่อย่างที่บอกเนาะว่าจริงๆนั่งตรงกลางก็นั่งได้เนาะหรือจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็ได้เดี๋ยวไปดูดีกว่าข้างหลังนะครับ เป็นยังไงสภาพดีมาก โอเคครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกข้างหลังนะครับข้างหลังจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับจริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ต้องการ นั่งก็ไว้ของได้ยาวนะครับอันนี้คือเบาะปรับซ้ายขวาได้หมดนะครับอ่าผมปรับให้ดูสองฝั่งเลย นะครับโอเค แล้วก็ นะครับอันนี้ปรับระดับได้ปรับระดับไฟฟ้าได้หมดนะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ดูนะ แล้วก็สามารถถ้าเราต้องการไว้ของนะครับข้างหลังเราก็สามารถไว้ของได้ซึ่งโอเคมากเลย ไปเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่าว่ารถคันนี้เหมาะกับใคร ผมได้รีวิวภายในภายนอกของ Toyota Prado ตัวปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้แล้วนะครับรถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหารถ เอ่อ Toyota Prado นะครับหรือรถ เอส ยู วี ที่เป็นขาลุยและรถอเนกประสงค์ผมแนะนำคันนี้เลยเนาะนะครับรถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับวิ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าไมล์นะครับออปชั่นล้นสุดนะครับเข้าศูนย์ตลอดประวัติมีนะครับเป็นออปชั่นออปชั่นล้นล้นล้นจริงๆนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ด่วนนิดนึงนะครับเพราะคันที่แล้วที่ผมขายไปผมขายไป หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้เราเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นผมบอกเลยว่ามาไวไปไวมากนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยง่ายที่สุดคือ add ไลน์กับโทรมานะครับใครสนใจอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สวัสดีครับ